มาที่ เดินทางไป เจียงจ่อยโกวันนี้วันที่ เป็นเช้าวันที่18แล้วเวลา ตีสองกว่า นี่ก็ภายในสนามบินสุวรรณภูมิใหม่ ขณะนี้ก็ได้มาถึงที่ สนามบินเฉิงตู ประเทศจีน ขณะนี้เป็นเวลา 7:43 น.ตอนเช้า นักเดินทางก็เริ่มอ่อนเพลีย ตามไกด์ไปเลย
นะครับมีอะไรก็บอกมาได้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับอาบินขอในนามบริษัท OTC นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านมาเที่ยวเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนนี้นะครับ แล้วต่อไปนี่นะครับหนึ่งนะครับ กรุณาทุกท่านนะครับตั้งนาฬิกาใหม่ นะครับ ตอนนี้ทุกท่านมาถึงที่เมืองจีนนี่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเราจะใช้เวลาจีนตลอดนะครับเราจะใช้เวลาจีนตลอดนะครับ เวลาจีนตอนนี้นะครับ 7:58 7:59 นาทีนะครับ ตอนนี้8 โมงแล้วครับ โอเค นั่นก็ตั้งแต่8 โมงแล้วกันนะ ตอนนี้8 โมงนะครับเวลาจีนเร็วกว่าเวลาไทย1 ชั่วโมง นะครับ กรุณาทุกท่านนะครับตั้งนาฬิกาใหม่นะครับตอนนี้8 โมง นะครับ อันนี้ข้อที่1นะครับแล้วข้อที่2นะครับอย่างเช่นพาสปอร์ตนะครับสัมภาระที่สำคัญต่างๆพวกนี้นะครับทุกท่านเก็บไว้ดีๆ นะ พาสปอร์ตนี่หายไปนะฮะถึงจะได้มีโอกาสที่เมืองเฉิงตูนี้นะครับนิ้วเปลี่ยนหน้ากากนะถือว่าเป็นรายการที่สำคัญมากๆเหมือนกัน นะครับก็คือวันที่5เวลาที่เราเดินทางกลับมาถึงที่เมืองเฉิงตูนี้
มีเส้นทางจักรยาน
นะครับเราก็จะไปดูโชว์เปลี่ยนหน้ากากนะครับอันนี้ก็คือนะครับเป็นรายการถือว่าเป็นรายการที่สำคัญมากๆของเมืองเฉิงตูนะครับจะมีรายการ3อย่างนะครับแล้วเมื่อกี้นี้นะครับอาบิงก็แนะนำตัวเป็นแล้วนะครับแล้วต่อไปนี่นะครับจะมีคนขับรถคนนี้นะครับจะบริการให้ทุกท่านนะครับจนถึงวันสุดท้ายเหมือนกันนะครับเขาแซ่เหยิน นะมิสเตอร์เหยินนะครับขอเสียงตบมือหน่อยให้คนขับรถเรานะฮะ นะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะชมฝีมือของคนขับรถคนนี้เป็นไงบ้าง นะฤดูใบไม้ร่วง นะฤดูใบไม้ร่วงนะฮะอยู่ที่เมืองจีนนี่นะครับจะแบ่งเป็น4ฤดูนะครับฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงนะครับฤดูหนาวนะ4ฤดูนะฮะที่เมืองไทยแบ่งเป็นกี่ฤดูนะฮะ2ฤดูนะฮะ ฤดูร้อน ฤดูร้อนมากนะปกติเนี่ยได้ยิน3ฤดูนะฮะฤดูร้อนฤดูร้อนมากฤดูร้อนชิบหายนะสามฤดูนี้ นะฮะ เดี๋ยวทุกท่านนะฮะมาถึงที่เมืองจีนแล้วนะฮะอย่างเช่นนะครับพูดตรงๆนะฮะอาบีเนี่ยจะเป็นแบบที่นะฮะมีอะไรก็ นะในปัจจุบันนี้นะฮะที่เมืองเฉิงตูยังไม่มีรถไฟใต้ดินนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็คือรัฐบาลเริ่มสร้างนะครับเริ่มสร้างอยู่นะครับได้ยินบอกว่าประมาณอีก6 ปีนะครับจะอยู่ในตัวเมืองเฉิงตูนี้จะมีรถไฟใต้ดินวิ่ง นะจะมีรถไฟใต้ดินวิ่ง นะครับแล้วอยู่ที่แถวนี้นะฮะนี่นะฮะจะเป็นพวกที่ห้างสรรพสินค้า นะจะเป็นพวกที่ห้างสรรพสินค้าจะเป็นพวกที่ตลาดใต้ดินนะจะเป็นพวกที่ตลาดใต้ดิน นะก็จะอยู่ที่แถวแถวนี้นะอยู่ที่แถวแถวนี้นะฮะแล้วต่อไปนี่นะฮะอีกประมาณ5 นาทีเราจะไปถึงที่โรงแรมที่1นะครับชื่อโรงแรมโอเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะทานอาหารเช้าอยู่ที่โรงแรมโอเตอร์นะครับห้องอาหารอยู่ที่ชั้น5นะครับห้องอาหารอยู่ที่ชั้น5นะครับเดี๋ยวนั่งลิฟต์ขึ้นไปนะครับทางเข้าอยู่ที่ชั้น5อาหารเช้ามื้อนี้นะ
นี่ก็มาดูหมีแพนด้า
来来来，我们到对面，到对面。
好，谢谢，谢谢。